สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้พี่นัทก็นี่เจอถนนสวย เอฟ ซี จอดให้ดูหินนะคะ เอฟ ซี นี่ระหว่างเขาเขาผ่าเขาออกแล้วก็ตัดเป็นถนนนะคะ เอฟ ซี เนาะถ้าคนมาแถวนี้อาจจะรู้ว่าที่ไหนเนาะวันนี้พี่นัทก็เดินทางอีกแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางอีกแล้ว เราจะไปไหนกันนะคะ เอฟ ซี คนเรามีต้องมีจุดมุ่งหมาย ต้องสู้ เอฟ ซี นะทาเคชิสู้เว้ยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อนะคะ ที่อยู่เป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้พี่นัทนะคะ เอฟ ซี ถึงจะไม่เยอะถึงจะไม่กี่คนก็ตามนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะนะคะ ไม่กี่คนก็ตามนะคะ เอฟ ซี คนเราค่ะ ถ้าให้รู้จักให้โอกาสนะคะ เอฟ ซี คนนะคะ ให้อภัยคนนะคะ เอฟ ซี เราจะเราเราจะสบายใจเนาะนะคะน้อยเนาะเราก็นะคะ เอฟ ซี ชีวิตอ่ะมันก็เหมือนถนนเนี่ย เอฟ ซี หนูจะยกตัวอย่างให้ดูว่าถนนเนี่ย เส้นเนี่ยมันใหม่ มันยังไม่มันยังไม่มีรถไม่มีลานะอะไรอะไรมากมายนะคะ เอฟ ซี วิ่งสบาย อีกอย่างหนึ่งถนนลูกรังก็เหมือนกัน คนเราก็เปรียบชีวิตเหมือนกันเนี่ยบางทีก็ถนนไม่ดีเหมือนกันโอ้แล้วพูดเรื่องอะไรเนี่ย พูดเรื่องถนนโอ้ยแต่เออนะก็เออนะคะ เดี๋ยวถ้ามันเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เอฟ ซี เนาะตอนนี้พักนี้พี่นัทขออนุญาตยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ แล้วพี่นัทเอ่อสักขอเวลาสักอีกสองสามวันนะคะ พี่นัทจะขึ้นไลฟ์เนาะนะคะ ตอนนี้พี่นัทก็จะขอทำคลิปให้พี่ๆอ่ะดูคลิปให้หนูก่อนเด้อแล้วก็จะตามพี่นัทด้วยนะว่าไปไหนกันไปทำอะไรกันนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ ไปทำอะไรกันนะคะปลายทางข้างหน้าพี่นัทมีเซอร์ไพรส์นะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะปลายทางข้างหน้าพี่นัทมีเซอร์ไพรส์ค่ะนะคะเดี๋ยวจะไปไหนกันเนาะนะคะคอยดูเด้อนะคะ ฝนก็มืดมาอีกแล้วเนาะนะคะเดินทางกันต่อไปแล้วก็ไปกันเหมือนเดิม ลูกสองพ่อหนึ่งแม่หนึ่งนะคะสี่ชีวิตนะคะ เอฟ ซี เนาะหนูสัญญาค่ะ เอฟ ซี ครั้งนี้พายุมันขึ้นบ้านเรานะคะ เอฟ ซี เราก็จะเอาปลาตัวเนี้ยนะคะปลาทองตัวเนี้ยนะ เอฟ ซี ไปอยู่ในตู้ปลาให้ได้นะคะ เอฟ ซี ขอบคุณพี่ๆขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ให้พี่นัทตลอดนะคะ พี่นัทรู้แล้วว่า ครั้งนี้ใครรักพี่นัทจริง ครั้งนี้ใครอยู่กับพี่นัทจริงนะคะ เอฟ ซี เนาะขอบคุณมากๆนะคะ ยกมือไหว้ไม่ได้เด้อเพราะขับรถอยู่เด้อขอบพระคุณมากๆนะคะไหว้ได้มือเดียวเด้อนะคะ ก็ตามกันดูต่อไปนะคะ ว่าพี่นัทจะพาไปไหนนะคะ แล้วไปทำอะไรนะคะ แล้วก็ ข้างหน้าเซอร์ไพรส์พี่นัทคืออะไรนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ ข้างหน้าคือเซอร์ไพรส์อะไรนะ ไปดูเด้อนะคะ ข้างหน้าคือคือเซอร์ไพรส์อะไรมากมาย นะคะ เจอมาเยอะ <laughs> เซอร์ไพรส์เนี่ยไม่อยากเจออีกแล้วนะคะ เจอหน่อยเด้อเซอร์ไพรส์เด้อ นะไปเราไปหา หาความฝันกันเนาะนะคะ เอฟ ซี เราไปหาความฝัน เราไปหากำลังใจพูดง่ายๆนะคะ พี่นัทไปหากำลังใจ ที่จะลุกขึ้นสู้อีกรอบหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่นัทด้วยนะคะ เนี่ยถนนนี้อีกยาวไกลเหมือนชีวิตพี่นัทนะคะ เอฟ ซี อีกยาวไกลเหมือนกัน นะคะ เรามาถึงครึ่งทางแล้ว เราจะถอยหลังกลับมันก็ไม่ใช่นะคะ ก็มีแต่ไปให้มันถึงจุดมุ่งหมายแค่นั้นเองเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวถ้าตรงไหนมันมีควายนะนะพี่นัทจะถ่ายควายมาให้ดูนะ พี่นัทชอบชอบนะ แถวนี้ก็มีควายนะ เอฟ ซี เด้อนะคะ ไป บ๊ายบาย